ใครที่กำลังรอคอยว่าคนที่จะมารับบทเป็น James Bond คนต่อไปจะเป็นใครนะฮะฟังข่าวนี้แล้วผมว่าน่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าเราจะไม่ได้เห็นเขาอีกนานเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เห็นแน่นอนนะครับมีการยืนยันว่าเราจะยังไม่ได้เห็น James Bond คนใหม่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ Film Force SHOT NEWS ทางโปรดิวเซอร์ของ 007 นะครับได้มีการยืนยันว่าหนังภาคใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะเพราะว่าทีมงานเนี่ยยังไม่ได้มีไอเดียเพื่อที่จะมาทำบทหนังเลยตัวของ Barbara Broccoli นะครับโปรดิวเซอร์ที่คอยดูแล James Bond อยู่เนี่ยออกมาประกาศอีกครั้งนะครับว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้พระเอกคนใหม่มานะแล้วก็มีการลือกันว่าอาจจะเป็นแอรอนเทเลอร์จอห์นสันเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะให้ตัวของเฮนรี่คาวิลเป็นส่วนผมเนี่ยผมก็อยากให้ทอมฮิเดลตันมาเป็นทอมฮอลแลนด์ก็น่าสนใจเป็น James Bond เวอร์ชันเด็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนแต่ละโผที่มีการบอกชื่อออกมาเนี่ยมันเป็นโผที่ใครก็เป็นได้ใครก็มาได้ทั้งนั้นคุณสมบัติครบถ้วนทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่มาแรงสุดๆเลยน่าจะเป็นแอรอนเทเลอร์จอห์นสันนี่แหละที่เห็นข่าวมานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าจะเป็นแอรอนเทเลอร์จอห์นสันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ James Bond คนใหม่เนี่ยเขาก็คงต้องคัดเลือกนักแสดงกันไปยาวๆนะครับเพราะว่าคนหนึ่งที่จะมารับบทเป็น James Bond ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องได้ทั้งบู๊ทั้งบุ๋นนะครับต้องมีความเซ็กซี่ดูเป็นหนุ่มสุภาพบุรุษอังกฤษเขาจะต้องไม่ได้ดังมากๆอ่ะผมสังเกตอย่างนี้นะว่านักแสดงที่มาแสดงเป็น James Bond เนี่ยเขาจะไม่ได้ดังค้ำฟ้าดังมากๆแบบว่าคนรู้จักทั่วๆไป อาจจะมีผลงานมาบ้างแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่ประจักษ์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะต้องคัดเลือกนักแสดงยาวๆพอสมควรนะฮะอีกคนนึงผมว่าน่าสนใจคือเรเก้ชองเพจถ้าสมมติเรเก้ชองเพจได้มาเป็น James Bond จริงๆเนี่ยเขาจะเป็น James Bond ผิวสีคนแรกของโลกนี้เลยนะฮะอันนี้ไม่ขอคาดเดาแล้วกันเชียร์อย่างเดียวว่าอยากจะให้ใคร แต่ที่ผมเชียร์ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะก็คาดเดาแล้วแต่คนนะฮะว่าคิดว่าคนไหนจะได้มาเป็น James Bond ในปัจจุบันแล้วกันนะครับตัวของ Barbara Broccoli ได้มีการบอกให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับสั้นๆนะบอกเอาไว้ว่าไม่มีพระเอกใหม่เรายังไม่ได้เริ่มต้น cast ด้วยซ้ำไม่มีแม้แต่สคริปต์หนังเรื่องใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นแฟนของ James Bond นะครับก็รอคอยยาวๆเลยนะฮะคิดง่ายๆนะฮะไอ้ No Time to Die ภาคล่าสุดเนี่ยก็ทำไว้ซะโคตรดีเลย ถ้าเป็น James Bond คนใหม่มาเนี่ยจะเป็นยังไงน่าสนใจนะฮะถ้าสมมุติ James Bond คนใหม่มาต่อจากภาค No Time to Die ไหมชื่อ James Bond เป็นรหัส 007 คนใหม่ไหมผมว่าเรื่องนี้น่าคิดอีกแง่หนึ่งเหมือนกันนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel